ศูนย์อาเซียนศึกษา โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี ก่อตั้งขึ้นภายใต้แนวนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อสร้างความตระหนักและเตรียมความพร้อมของครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนก้าวไปสู่การเป็นประชาชนในประชาคมอาเซียน ที่จะเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีได้รับการพิจารณาคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเอ็ด ให้เป็นอาเซียน Learning School ในโครงการพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียน เพื่อเตรียมเยาวชนให้มีความพร้อมในการเป็นสมาชิกที่ดีของประชาคมอาเซียน สามารถติดต่อสื่อสารอยู่ร่วมกันได้บนพื้นฐานของความเสมอภาคและผลประโยชน์ร่วมกัน ตลอดจนการพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะสำคัญในการก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียน โรงเรียนจึงได้เตรียมความพร้อมด้านต่างๆดังนี้ สร้างห้องอาเซียนศึกษาโดยใช้เนื้อที่หนึ่งห้องเรียน งบประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท และจะทำการเปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่งครูเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาโรงเรียนสู่ประชาคมอาเซียน ณ โรงแรม Prince Palace มหานาค กรุงเทพมหานคร ลงนามความร่วมมือทำ เอ็ม โอ ซี ระหว่างโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี และโรงเรียน เอส เอ็ม เค ดาตังฮาจิ ฮามัดบาดวี ประเทศมาเลเซีย คณะผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ไปศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประเทศเวียดนาม คณะผู้บริหารประเทศมาเลเซีย มาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ศึกษาดูงานการจัดแหล่งเรียนรู้ ศูนย์อาเซียนศึกษา โรงเรียนประทีปศาสตร์ และโรงเรียนเมืองนครศรีธรรมราช ผู้บริหาร ศึกษานิเทศ และหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ในสังกัดสพม สิบเอ็ด ประชุมเตรียมการเปิดศูนย์อาเซียนศึกษา และกิจกรรมวันอาเซียน ณ ห้องโสตทัศนศึกษา โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี ศูนย์อาเซียนศึกษาโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีมีเป้าหมายที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งข้อมูลในการศึกษาเรียนรู้ที่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ รวมทั้งเป็นห้องเรียนภาษาประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน และยังเป็นแหล่งดำเนินการกิจกรรมต่างๆ ในการสร้างความพร้อมสำหรับการเตรียมตัวสู่ประชาคมอาเซียนให้กับนักเรียน ครู และผู้ที่สนใจ โรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมสร้างความตระหนักให้แก่ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โดยจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ นักเรียนชุมนุมประชาสัมพันธ์ จัดกิจกรรมเสียงตามสายในช่วงเช้า ก่อนเข้าแถวทุกวัน เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลอาเซียน และประเทศสมาชิกอาเซียน งานห้องสมุด จัดบอร์ดเกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียน อาทิ เช่น ดอกไม้ประจำชาติ การแต่งกาย อาหารพื้นเมือง เป็นต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม จัดกิจกรรม อาเซียนวีค ทุกวันศุกร์ ในช่วงกิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อให้ความรู้กับนักเรียนเกี่ยวกับประชาคมอาเซียน และกิจกรรมการเรียนรู้ บูรณาการกิจกรรมส่งเสริมกีฬาและนันทนาการ ได้แก่กิจกรรมแข่งขันกีฬาสีภายในหนองบัวเกมส์ ภายในห้องศูนย์อาเซียนประกอบด้วย เวทีจัดแสดงตราสัญลักษณ์และธงอาเซียนของประเทศสมาชิกทั้ง สิบ ประเทศ แผนที่ประเทศสมาชิกอาเซียน บอร์ดข้อมูลเกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียน เช่น ระบบการปกครอง ผู้นำประเทศสมาชิกอาเซียน เลขาธิการอาเซียน การลงนามปฏิญญาอาเซียน ดอกไม้ประจำชาติอาเซียน อาหารประจำชาติอาเซียน หนังสือ สื่อวิดีทัศน์ และแผ่นพับเกี่ยวกับประชาคมอาเซียน แหล่งสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต เครื่องคอมพิวเตอร์ และเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ ตุ๊กตาการแต่งกายประจำชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน ธนบัตรสกุลเงินตราของประเทศสมาชิกอาเซียน การเปิดสอนหลักสูตรอาเซียนศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาคเรียนที่หนึ่ง ได้เปิดสอนรายวิชาอาเซียนศึกษาในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ และเพื่อเป็นการเปิดโลกกว้างให้กับผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าอย่างอิสระในประเด็นที่ตนสนใจ ให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพอีกวิธีหนึ่ง ในภาคเรียนที่สองจึงเปิดสอนรายวิชา ไอ เอส หนึ่ง ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ นอกจากนี้ยังจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการในรายพื้นฐานทั้งวิชาสังคมศึกษาและวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนชุมนุมเยาวชนอาเซียน การพัฒนาสถานศึกษาสู่ประชาคมอาเซียนได้เตรียมจัดทำโครงการต่างๆดังนี้ โครงการเกี่ยวกับบทบาทของศูนย์อาเซียนศึกษาในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียน โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนต้นแบบและโรงเรียนเครือข่าย จัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่ประชาคมอาเซียนในรายวิชาพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม และสื่อการพัฒนาผู้เรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดบริการเรียนรู้เคลื่อนที่กล่าวคือกิจกรรมอาเซียนสัญจรกับโรงเรียนเครือข่าย จัดค่ายวิชาการประชาคมอาเซียน แลกเปลี่ยนบุคลากรเพื่อเชื่อมโยงการเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานีและโรงเรียน เอส เอ็ม เค ดาตังฮาจิฮามัดบาดวี ประเทศมาเลเซีย จากกิจกรรมต่างๆ นับเป็นก้าวย่างแรกของการดำเนินงาน ถือได้ว่าเป็นแหล่งความรู้ แหล่งกิจกรรม และเป็นที่ศึกษาดูงานของสถานศึกษา นักเรียน และหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนประชาชนทั่วไป ในการเป็นตัวกลางขยายองค์ความรู้เรื่องอาเซียน ในแง่มุมต่างๆ สมดังเจตจำนงของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และในโอกาสต่อไป ศูนย์อาเซียนศึกษา โรงเรียนเมืองสุราษฎร์ธานี จะขยายการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้ครอบคลุมมากขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อม ก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป